เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม The Battle Cat กันอีกเช่นเคยนะ โอ้โห ห่างหายกันหายนะหายตาไปนานเลยนะครับผม แต่วันนี้นะพอดีผมเปิดเข้ามาเนี่ยมันก็ยังมีอีเวนท์ที่ยังไลฟ์แจกอะไรหลายอย่างอยู่ สิ่งหนึ่งที่มันแจกมากๆเลยในวันนี้ก็คือ ตั๋วเงินแล้วก็ตั๋วทองและ ticket นั่นเอง เดี๋ยวเนี้ยผมจะพาเพื่อนๆไปตามเก็บตั๋วดีกว่าว่ามันจะให้เราคุ้มแค่ไหนนะครับ โดยวันนี้นะด่านที่ผมจะพาไปนี่มีด้วยกันทั้งหมด สาม ด่านนะ สาม ด่านใหญ่แล้วก็แยกเป็นอีก สอง ด่านย่อยรวมเป็นทั้งหมด หก ด่านนะครับผมก็คือ Deadly Carnival นั่นเองเป็นเทศกาลแห่งความตาย เอาละครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่อ่า Deadly Carnival มันใช้เลขหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย มันเป็นเลขตกใจนะครับผมอ่ะ มันก็มีด้วยกันทั้งหมด สอง อันนะครับผม อันแรกเนี่ยก็จะเป็นอ่า Tornado Carnival นะ อันนี้เราจะต้องเข้าไปเจอกับศัตรูประเภทไซโคนด้วยกันทั้งหมด สี่ ประเภทนะครับ ตั้งแต่ที่เป็น Angel สีขาวสีดำแล้วก็ที่เป็นสีแดงรวมถึงน้องหมาที่เป็นอ่าสีดำแล้วก็ Angel แล้วก็สีธรรมดาด้วยนะครับผม ส่วนด่านที่สองนะครับศัตรูที่เราจะเจอเนี่ยก็เป็นศัตรูที่เป็นแมว special ลา Awaken นะครับไม่ว่าจะเป็นแมวช้าๆนะ แมว Star Wars แมวซอมบี้แมวปืนต้อย แมวนินจาบินได้แล้วก็แมวไอ้ที่เป็นแมวข้าสวยนะแต่ว่ามีลูกอมปิดตรงข้างหน้าแล้วก็แมวข้าสวยที่มีผ้าปิดตรงข้างหน้าแล้วก็แมวที่เป็นอ่าแมวซูโม่หรือเปล่านะครับผมจำไม่ผิดนะครับผมอ่ะมันก็จะรวมพลกันมาเพื่อจัดการเรานั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูด่านแรกกันก่อนดีกว่าว่าเราจะจัดการมันยังไงนะครับผม นี้นะครับผมก็เป็นเซตที่ผมจะเอาไปจัดการในรอบแรกก่อนนะครับเนื่องจากว่าศัตรูที่เป็นไซโคนเนี่ยส่วนใหญ่เป็นประเภท floating นะครับก็มีทั้งสีแดงสีดำแล้วก็สีขาวเป็น floating หมดก็เลยจะเอาขวาแมวเนี่ยไปจัดการมัน ที่เหลือก็เป็นพวก Angel นะครับพวกนี้เนี่ยผมก็จะเอาจิโซแล้วก็ลาเมงแคทรวมถึงอ่า legendary rare ของผมนะครับที่สามารถ freeze ศัตรูเพศสีแดง Angel สีดำได้ด้วยนะครับผมเอาละเดี๋ยวไปดูกันก่อนดีกว่าว่าจะเป็นยังไง เปิดมาในเทศกาลของอ่าไซโคนนะครับก็คือด่านที่ชื่อว่าไซโคนคานิวาลนะเอาละหมายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมก็ยังนิ่งอยู่ ถ้าพวกเองไม่ออกมา อ่าแม่พอพูดก็มาเลยนะครับผม เอ๋ยมาเด้นี้ก็จะมีไซโคนสีแดงออกมาก่อนนะครับตัวแรก ก็ไซโคนสีแดงก็ถือว่าเป็นประเภท floating เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม เอาละ ผมจะเอาไซเบอร์พังแคทออกไปด้วย พร้อมหลุยเอออ่าสีดำออกแล้วนะครับผม เอาละ ผมจะเล่นแบบง่ายๆไปก่อน ก็เอาแมวโจโจมานะครับแมวโจโจเนี่ยเอามา feed พวกศัตรูประเภทบินได้นะครับผม เอาละ ที่เหลือก็ทำ damage ไปเรื่อยๆ ยิงปืนซะหน่อยแม่กระเด้งมาไกลแล้วเกิน เออนั่นแหละ โดนตึม ค่อยๆต้อไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมไม่ต้องรีบ เอาละหายไปหนึ่งตัวละ ตัวต่อไปน่าจะเป็นสีขาวนะไงจริงด้วย สีขาวเป็นไซโคนแล้วก็น่าจะเป็น floating ด้วยนะครับเอาละ ไหลเก็บไปเรื่อยๆแมวโจโจเอาไปนี้ต่อยตุ้ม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 เหมือนกันมาเด้ เอาความแมวนะครับทำ damage กับศัตรูประเภท floating ได้ดีมากๆเลยเดี๋ยวต่อจากนี้นะครับนะจะเป็น Angel แล้วล่ะที่เหลืออยู่เอาละผมปล่อยจิโซออกไปก่อน เอาจิโซกับอาหลาเมงแคทนะครับไปจัดการพวก Angel นะรวมถึงเจ้าแมวดาบคูของผมด้วยที่ผมอัพ talent มาให้มันจัดการกับไอ้พวกศัตรูประเภท Angel ได้นะครับผม อ่า อืมยิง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  ไม่ออกมาใช่ไหมไม่ออกมาบ้านแตกนะไม่ออกมาบ้านแตกนั้นแหละ อ่าเราก็จะได้ Cat Ticket แบบธรรมดานะครับตัวเงินมาสามอันไปดูอันต่อไปกันเลยดีกว่า แล้วก็ในด้านต่อไปนะครับอันนี้เราจะมาสู้กันใต้สมุทรทะเลลึกนะ อันเนี้ยเราจะมาเจอกับศัตรูประเภทสีขาวนะครับเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าไอ้แมวที่เป็น special ล้างเวเคนเนี่ยจะเป็นอ่าศัตรูประเภทสีขาวนะครับผมเลยเอาสลับเอาดากาโอมาแล้วก็เอาบาลอกมาเพิ่มด้วย เริ่มจากแมวช้าๆก่อนเลยหมาเด้ช้าๆกันเลยเออมาเต้นช้าๆเออเออ อืมแม่ทำ damage ได้ดีซะด้วย มาเลยช้าๆดีนะ หญิงเป็นไงล่ะช้าๆเป็นไงล่ะช้าๆ เออหญิงใส่หน้าไปเลยช้าๆดีนะ กระโดดโลดเต้นอย่างมีความสุข บนความทุกข์ของคนอื่น อ่าแล้วก็ไอ้แมวถือปืนหนวมออกมาแล้วนะครับผมคุณผู้ชม เออ เอ้ยเริ่มเยอะเริ่มเยอะ จิโสตัวเดียวยู่เป็นไงล่ะ จิโสยังเข็มเลยแม่ อืมยิงปืนใส่หน้าไปหนึ่งที ก็ติดสถานการณ์การต่อสู้นะ ใส่เบอร์พังแขนออกไปก่อน ล่อย damage เอา เออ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 นั่นแหละ บาล็อกออกไปเลย เดี๋ยวก็ถึงบามาแล้วไม่ต้องห่วง ตื้อดื้อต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 ื้อ เอ้ยนี้เหลืออะไรอะเหลือไอ้แมวขายาวใช่ไหมแล้วก็ไอ้แมวสตาร์วอลอ่าฮะออกมาแล้วคุณผู้ชม สู้กันตรงนี้แหละ ให้มันรู้แล้วรู้ล้อกันไปเลยหมาเด้ เอ็งเป็นล้างแบบว่าล้างถูฟอร์มแล้วเอ็งมาจัดการแมวด้วยกันเองได้ยังไงเอ็งจะทรยศกันทำไมเออมาเด้อือหือตีอือหือเป็นไงล่ะ เออ เอาละบานแตกบานแตกแน่นอนบานแตก บานแตกหรือเปล่าบานแตกมันไง โอ้โหได้ตัวทองมาหนึ่งอัน เดี๋ยวไปดูกัน part สองนะครับผม ทีนี้ก็มาต่อกันในด่านที่สองนะครับผมเป็นด่านที่เป็น Deadly Carnival ภาคสองนั่นเองอ่ะเดี๋ยวมาดูอันแรกกันก่อนเลยว่าศัตรูจะมีใครบ้างนี้นะครับคุณผู้ชมศัตรูที่เราจะเจอนะก็มีตั้งแต่ไอม่าเล็กชิบะเอเลียนแล้วก็ไซโคนเอเลียนไซโคนประเภทเออเอเลียนเหมือนกันแต่ว่าเป็น Star เอเลียนแล้วก็ไซโคนประเภท metal นะศัตรูที่เราจะเจอวันนี้นะรอบนี้เนี่ยก็คือว่าจะเป็นเอเลียนแล้วก็ประเภทที่เป็น metal นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเซตที่เราจะเอาไปนะครับจะต้องเป็นเซตที่จัดการเอเลี่ยนได้แล้วก็จัดการประเภทเมทัลได้ด้วยผมขอจัดเซตแป๊บหนึ่ง
Two hours later.
นี้นะครับผมเป็นเซตที่ผมจะเอาไปนะโดยที่ผมเปลี่ยนแปลงแล้วก็ใส่ combo เพิ่มในการเพิ่มอัตรา critical ให้มากขึ้นด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็นี้เลยพี่แมวไดโนเสาร์ ไม่พี่แมวไดโนเสาร์ของเรานะครับผมมาทุกเทปแล้วก็ ไม่ติดขีให้เลยให้เห็นสักครั้งหนึ่งโอ้เบื่อไปเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็ผมมีนี้นะครับไอตัวที่เป็นพาราดินแคทนะเอาไว้ไปตี critical หนักๆใส่ไอเจ้าไซโคเมทัลแล้วก็มีปิกาจูไฟนะครับผมก็เอาไปทำ damage ใส่พวกเอเลี่ยนนั่นเอง อ่า เปิดมานะครับผมก็เป็นแบบว่าทุ่งรกร้างนะเพลงนี้แบบปลุกระดมมาก มานะครับผมอ่ะตัวแรกที่ออกมาก็เลยก็เป็นเจ้าเออไซโคเมทัลเอ้ยคุณผู้ชมผมลืมว่า ผมลืมเอาฮูลาฮูปแคทมาด้วยนะเพราะว่ามันจะได้เอามา freeze ไอ้ศัตรูประเภทเมทัลนะครับไม่เป็นไร ผมโหดอยู่แล้ว คิงมันข้อคิงหน่อยไม่ได้คิงหลายคลิปแล้วแม่ โอ้โหมาเด้ นี่ส่งพี่แมวอ่าขี้ไดโนเสาร์ไป เรียกพี่แมวไปได้พี่แมวต้องเลี้ยงได้แค่คนเดียวก็คือพี่แมวกัมปูด ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมส่งมีชิวออกไปดีกว่า น่าจะพอทู่ไถ่ไปได้บ้าง โอ้โหไม้ตีคิดเขาไม้ตีคิดเขาไม้ตีคิดเขาเออ โอ้ อ่าติดไปหนึ่งทีครับติดสองทีไงโคตรเท เอาละเออจามนะจามนะไปหนึ่งที จัดการเขาเร็ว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 โอ้ยอย่าไปถึง เออนั่นแหละเด้งสองทีแล้วคุณผู้ชม ผมภาวนาให้ไอ้พาราดินแคทเนี่ยไปอือหือติดขีดสุดๆต้องใส่ต้องซื้ออาหารแมวแล้วก็อาหารไดโนเสาร์ให้พี่แมวทั้งสองตัวเนี่ยคุณผู้ชมเปี้ยงไปไงโอ้โหติดขีดดังวืด อืมมาดิ แล้วก็งานแล้วก็ทุบน้าครับทีนึงเฮ้ย โอ้โหพาราดินแคทยังโอ้โหยังเสียเวลาเลยคุณผู้ชม ไม่เป็นไรผมลืมเอาฟีดมาก็ไม่เป็นไรนะครับผม ตังค์เรามีเยอะอ้อไปไหม ไม่เสียหาย ทุก damage เรานับแค่หนึ่งอ่าติดไปอีกหนึ่งที ข้อดีของไอ้ไซโคนเมทัลเนี่ยก็คือมันเดินช้านะครับกว่ามันจะมาถึงเราเนี่ย ถ้าสมมติหมาตัวเดียวนะต่อให้เราไม่มีอ่าไอ้ฟีดเนี่ยเราก็สามารถปล่อยพวกมีชิวก็คือแมวโง่สองตัวนี้ออกไปเรื่อยๆได้นะครับผม แต่ว่าถ้าเออพี่แมวกี่ไดโนเสาร์เนี่ยสามารถติดคีที่เขาได้รัวๆเนี่ยก็จะดีมากเลยนี่เราก็รออยู่นั่นนะ พี่พาราดินแคทเอาหน่อยเมนเอา โอ้ เอาหมาไหมเอาอืมตึมอ่าซ่องทีแล้วคุณผู้ชมซ่องทีแล้วนะ ซ่องทีไม่ติดที่เขาทีที่สามก็ไม่ติด อะไรวะเนี่ยอ่ะอีกทีหนึ่งให้โอกาสเออนั่นแหละเรียบร้อย เอาละจังหวะนี้ ได้เวลาของพวกตระกูลเอเลี่ยนต่างๆมาเด้ เฮ้ย เอา อ้อมาแล้วคุณผู้ชม เหมือนว่าไอ้ตัวนี้ไม่ใช่เอเลี่ยนนี่มันเป็นเออเขาเรียกว่าไงนะ แบบว่าไซโคนล้างสมุนแบบใช่ไหม โอ้โห เดี๋ยวก่อนรอโจโจไปถึงก่อนโจโจไปไหนหรอวะโจโจตายไปแล้วเหรอ เฮ้ยเป็นไงเจอแมวแท่งยืนแบบเฮ้ย เฮ้ยคุณผู้ชมแมวแท่งบั๊ก <laughs> โอ้ดูดิเป็นไงอืมมาเองจะแกล้งสักแค่ไหนเชียว โอ้โหเป็นไง ยืนเนียนไปเลยไม่ไม่ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นยืนยืนอย่าเสียงดังคุณผู้ชม ตอนเสียงดังเพราะว่าเดี๋ยวไอ้เฮ้ย เฮ้ยมันหลุดไปสามตัวแล้วคุณผู้ชม เอา เฮ้ย เฮ้ยเป็นเทคนิคไหมคุณผู้ชมจำไปใช้ได้นะว่าไอ้เจ้าไอ้แมวค้างกำแพงเทเนี่ย มันหลุดเขาไปเดี่ยวกับไอ้ไซโคนนี้ได้เลยอะ เฮ้ยโหเทเลยคุณผู้ชม เอาละสนุกกันละรอบนี้ <laughs> โอ้ยยืนนิ่งเลยเออทิมหน้าไปหนึ่งที เอาละเออมาดิระยะการโจมตีก็ค่อนข้างกว้างเลยนะครับผมกว้างกว่าไซโคนตัวอื่นเลย เอาละเออตลกดีอะดูดิ นี่ไปยืนกันไล่ตัวมาแล้วคุณผู้ชมดูดิ คือเหมือนกับว่าถ้าสมมติอ่าไอ้เจ้าไอ้แมวอย่างลบครั้งเนี่ยมันเดินไปใช่ไหมแล้วถ้าสมมติว่ามันโดนโจมตีแล้วมันไม่ตายเนี่ยมันก็จะขยับเขาไปอยู่ข้างหน้าโอ้โหแล้วทำเอาละ ความชิบหายจะมาเยือนผมตอนนี้คุณผู้ชม เพราะว่าอะไร damage มันทึ่งกันละ เอ้ยผมไปเข้าใจผิดว่าเป็นเอเลี่ยนอะไรของผมเนี่ย มันต้องเอาไอ้พวกที่แบบว่าจัดการกับศัตรูประเภท floating มา ไม่ใช่ทำแบบนี้ปะโทเอ้ย
Two hours later.
อ่านี่ก็จัดการไปแล้วนะครับผมใช้เวลานานพอสมควรเลยแม่ จัดเซตมาผิดเสียเวลาโคตรๆ อ่ะ นี้นะครับมันก็จะ drop เป็น cat ticket ให้เราสามอันเดี๋ยวไปดูด่านต่อไปดีกว่าว่าศัตรูประเภทอะไรเราจะจัดการแบบไหนนะครับ ในด่านที่สองนะครับก็เหมือนเดิมนะเราจะเจอไอ้พวกแมวที่เป็นร่าง awaken นะครับตั้งแต่แมวพ่อครัวแมวจักรยานล้อเดียวพี่แมวกามปูดถอนบนพี่แมวเออ Star Wars ที่ขี่เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะพี่แมวดุกดุยดำน้ำแล้วก็พี่แมวไมเคิลแจ็คสันนะครับผมทั้งหมดนี้เนี่ยเราสามารถใช้พวกตระกูลที่เป็นแมว epic face นะที่มันส่งผลต่อพวกศัตรูเพชรสีขาวนะครับได้เปรียบสุดๆไปเลยเดี๋ยวไปจัดเซตก่อนดีกว่านี้นะครับผมเป็นเซตของผมที่เอามานะผมก็อยากเอาไปทำ damage แบบขำๆนะครับไม่มีอะไรมาโดยที่ผมเนี่ยก็เอาอ่าเจ้าดากาโอไปเหมือนเดิมนะเพราะว่ามันสามารถทำประโยชน์ให้กับศัตรูเพชรสีขาวได้เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าด้านเป็นยังไงศัตรูของเรานะครับก็อย่างที่โชว์ไปเมื่อสักครู่นี้นะว่าเป็นศัตรูที่เป็นประเภทสีขาว ก็คือมันเป็นร่าง awaken ของเจ้าแมวของเรานะไม่ว่าจะเป็นไอ้แมวพ่อขัวหรือแมวอะไรต่างๆนะครับผมนี่เป็นไง มาถึงก็ถือไอ้ที่ปาดวิปครีมมาเลยหมาแงนแงนแงนรีบรีบเดินมา มันเดินช้าแบบนี้มาผมจะขอลองวัดเดี่ยวกับมันน้อย วัดเดี่ยวคืออะไรวะ ขอลองใส่เดี่ยวกับแมวพ่อขัวหงางแล้วตบไปหนึ่งทีหนึ่ง อือหือทีละหนึ่งแสนทีละสองเออ โอ้โหความสามารถมันเหมือนกับเราเลยเออมาเด้ บาลอก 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 อีเออ เฮ้ยระยะมันไกลกว่าแล้ว เอาไปทิ้มหัว อืมเออ เอาละบาลอก ผู้ชายที่แสนใจดีของผมหายไปแล้ว ไม่ต้องห่วง หมาเจอแขนแขนแคทน้อยไปไง ทิมปังหัวแตกย่าได้กลัวคุณผู้ชม ย่าได้วัน ทิมไปอีกหนึ่งที เอาละแมวพ่อหัวเด้งไป ไอ้แมวล้อเดียวนี้รู้สึกว่ามันจะแจกใช่ไหมคุณผู้ชม ตอนเล่นเกมแรกๆนะผมไม่มีตัวละครเลยใช่ไหมผมก็นั่งแบบตั้งตารอว่าเออแต่ได้ไอ้แมวไอ้ที่เป็นมันตอนแรกมันจะขี่จักรยานก่อน แล้วมันก็ขี่มอไซค์ใช่ปะแล้วมันก็เป็นตัวนี้เฮ้ย ถ้าจำไม่ผิดนะเออนั่นแหละผมโอ้โหอยากได้สุดๆเอาละมา ผมรอกาโอผมอย่างเดียวละ ค่อยๆต้อนไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ ระยะนี้ก็สู้ซี่กับไอ้ไซบอกแคทเลย แต่ไซบอกแคทน่าจะไกลกว่า นิดหนึ่ง อืมเออ ทิมไปหนึ่งทีปังหัวแตก หาพันสองแล้วไม่หล่อแล้วผมอยากเห็น ตระกูลเนโกลูกาแมวเป็ดเนี่ยไปไล่ทุบมัน ผู้ชมสังเกตปะ ผมเล่นมาผมไม่ค่อยใช้พวกแมวเป็ดเท่าไหร่เลยนะ คือผมเป็นเป็นพวกเล่นแบบสายแบบ บุกเหลวอะ เน้นบุกไว้ก่อนตั้งรับแล้วส่วนกลับเนี่ยก็ต้องใช้พวกแมวเป็ดนั่นแหละ อือหือชาร์จแบบเต็มที่ปัง นิ่งเงียบ ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก เออ เอาแล้วแมวพ่อเขาไปแล้วผมเอากาโอออกละ เอ็งโดนแน่เอ็งโดนแน่ง้างแล้ว ตูมเออฮือเป็นไงล่ะ แม่ยังนิ่งอยู่ ยังนิ่งอยู่ ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ แบบนี้มันต้องโดนอือหือ อือหือก็จะง้างตบแต่ละที ทำไมไม่สะเทือนเลย หมาเอาเงินตันคุณผู้ชม เอาละเดี๋ยวเวลาบุกท่าน ผมว่าไอ้นั้นนะอ้อมาแน่เลยไอ้แมวกามปูดอะ อันนั้นน่าจะเป็นโฟติงนะครับผมมันลอยอยู่ เอาละไหมเคิร์นแจ็คสันมาด้วย ยิงก้อนเลยเปิดก้อนได้เปรียบโอ้หน้าทิมไปข้างหน้าเอ้ยมาเด้แมวดุกระดุยหัวทิม หมามาเด้ หมาลอกตีโอ้ไงแมวสตาร์วอนี่คือกระเด็นถอยหลังเลย เจอผีบาลอกหัวทีเดียวบาลอกหัวทีมาชาร์จชาร์จชาร์จแล้วทุบไปหนึ่งทีไงโอ้โห damage จัดจาน จัดจานในยานี้คุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกามปูดกามปูดโอ้โห ไอ้กามปูดเดียวเดียวเองโดนแน่เองเปียงเหมือนกันล่ะเป็นไงล่ะเองมาเด้ เออมากามปูดเจอไซบอกหน่อยไปนะเด้เด้เอ้ยเราไม่มีเกาะเอ้ยเราไม่มีกามแต่เรามีเกาะ หมาอืมหมาหมาจัดจานในยานหนีจมแต่จังหวะนี้บาลอกเขาไปบาลอกงานแล้วตบตบไขว่าโอ้โหไมเคิลแจ็คสันนาทิมอืมเจอไซเบอร์พังแคทสองตัวเอาอยู่หรือเปล่า เอาอยู่หรือเปล่างางถูบอืมเรียบร้อยกระดุกกระดุยดำน้ำหายไปหนึ่งตัว เหมือนว่าจะโดนท่าแล้วนะครับคุณผู้ชม จังหวะนี้ ไม่น่ารอดแน่นอน เอ้ยมาเด้ อือหือหมาเออ เออ เออเอาเด้เอาเด้ท่านแตกท่านแตก ไม่น่ารอดไม่น่ารอด อือหือหมา ทุบอืม นี้นะครับเราก็จะได้ rare ticket อีกหนึ่งอันเดี๋ยวไปดูอันสุดท้ายดีกว่าว่าจะยากขนาดไหนไปดูกันเลย นี้ก็เป็นอันสุดท้ายนะครับผมที่เป็นอ่า Deadly Carnival part ที่สามไม่ใช่ part ที่สามที่ด้านที่สามนะครับอ่า มันน่าจะเป็นอันที่ยากที่สุดแล้วอันนี้นะครับเราจะมาเจอกับไซโคนประเภทซอมบี้แล้วก็ประเภท Star Alien นะครับผมมีหมาซอมบี้แล้วก็มีหมา Star Alien เซตที่เราจะไปนะครับแน่นอนว่าต้องเป็นเซตที่ปราบซอมบี้แล้วก็กันวาบได้ด้วยนะเพราะว่าจะได้ไม่โดนวาบถอยหลังนะครับแล้วก็จัดการกับซอมบี้ไม่ใช่สิจัดการกับเอเลี่ยนได้ดีเดี๋ยวไปดูเซตที่ผมจะพาไปดีกว่าและนี้นะครับคุณผู้ชมก็เป็นเซตที่ผมจะเอาไปต่อก่อนกับด้านนี้นะโดยที่เราจะมีตัวแท่งทั้งซอมบี้แล้วก็เอเลี่ยนนะครับผมโดยเฉพาะพี่แมวกามปูดเนี่ยแน่นอนว่าต้องเอาไปจัดการกับพวกเอเลี่ยนแล้วก็ผมเนี่ยจะเน้นหนักไปทางฟรีนะเพราะผมมีตั้งแต่พี่แมวติดก็แมวตัดยานะครับแล้วก็รวมถึงโคนอที่เอาไปฟีดด้วยเราจะเน้นการฟีดและโจมตียังเหมามันไปดูกันดีกว่าว่าผมจะพลาดหรือเปล่า มาโอ้โหเปิดแบบว่าอยู่เนาะกาแล็กซี่นะถ้าเพลงแบบนี้ไม่ยากหรอกคุณผู้ชมมันจะไปยากไอ้ด้านถัดไปนั่นแหละอ่าเปิดมาที่เจ้ามาชิบ้าก่อนเลยชิบ้ามาเจอพี่แมวยานอวกาศหน่อยดีกว่า แมวจานดาวเทียมพูดผิด นี่เป็นไงบินอยู่นอกโลกแล้วทำไมมันมีโลกหนึ่งสองสามมันมีโลกสามใบแล้วคุณผู้ชม เออโลกทำไมให้เธอคนเดียวโอ้โหเพลงโคตรเก่า เอาละเอ้าแสดงว่าอย่างนี้บอร์ดออกช้าใช่ไหมครับคุณผู้ชม มันยังไม่มีใครอ้อมมาเลยนะ เอาล่ะมาแล้ว ได้เวลาสู้รบย่างเหมามันมาเด้ หาหรอจังหวะหนีมานานแล้วโอ้โหโคตรอึดเป็นไง พี่แมวจันดาวเทียมเนี่ยโอ้โหแบบว่ายืนนิ่งเลย โอ้โหยืนนิ่งคุณผู้ชม โอ้ยั่งนิ่งอ่ะ โอ้โหยั่งนิ่ง แบบนี้แล้วสั่งผมต้องการ ยืนนิ่งสุดๆอ่าเป็นไงล่ะเจอพี่แมวกามปูกระแทกน้ำหนึ่งทีเอ้ยมาเด้ เอาล่ะซอมบี้มาแล้วไม่เป็นไร ซอมบี้เนี่ยให้แถวหลังจัดการนะครับแถวหน้าเนี่ยไปจัดการไอ้นี้ก่อนเลย เรียบร้อย เอ้ยใส่โขนไม่มุดเหรอ อ่าใส่โขนไม่มุดไม่มุดงันได้เลยใส่โขนไม่ยอมมุด ใส่โขนไม่ยอมมุดมา ผมนึกว่ามันจะมุดปกติมันมุดไม่ใช่เหรอ ไอ้ไส้โคนมันต้องมุดไม่ใช่แล้วคุณผู้ชมเอาดีโดนฟีดโดนฟีดอืมเอาสนเท้าตอกหนาไปหนึ่งที ย่าย่าเองย่ามาทำเทเออเรียบร้อยไปหนึ่ง โอ้โหแล้วไซโคนซอมบี้จะเลือกอะไรเอ้ยเจอถีเชอแบแคทตบนะ อือโดนฟีดโดนฟีดกึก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  เออเทพเจ้าโคนอตจงหยุดเวลา จงหยุดเวลาเป็นไงล่ะ ผมนี่โค้ชชอบเลยนะเพราะว่าเวลาที่มันแบบหยุดเนี่ยมันหยุดแบบสามทีเลยนะครับผม เอ้ยเรียบร้อย ที่เหลือก็แค่จัดการบ้านมัน จบข่าวอ่า Cat Ticket สามใบเหมือนเดิมเดี๋ยวไปดูอันสุดท้ายของวันนี้นะครับผมว่ามันจะยากขนาดไหน อ่า เปิดมาที่ด้านสุดท้ายของวันนี้ครับผม เป็นเจ้าแมวชัดชัดช้าอันนี้แมวผมตั้งชื่อว่าชัดชัดช้าเลยอ่ะเอาไปยืนค้ำไปก่อนเต้า เอ๋ยมาดิหนึ่ง สอง สาม สี่เออเออโอ้ยโดนทุบโดนทุบโอ้คุณผู้ชมโอ้ย เก็บตังก้อนเก็บตังก้อนสามพันละสามเออ จะไม่ไหวเอาหน้า มันไม่ไหว อ่ะส่งแมวถือต้นไม้ไปก่อนนะจะทำ damage ได้พอสมควร โป่งโอ้โหแมวช้าช้าๆไม่หล่มสักตัวคุณผู้ชม หนีแหน่มาเด้ช้าช้าช้า เออเฮ้ยแมวเต้าสูเขาคุณผู้ชม อืดมาแมวช้าช้าช้า แมวช้าช้าช้าอ่ะช้าช้าช้ามาเจอกาโอหน่อยเป็นไง เอาละ ตังรับละส่วนกับตังรับละส่วนกับเออ ตังรับละส่วนกับโอ้โหเงินก็หญิงหน่อยเน็ตอยู่ ตังรับละส่วนกับนี่เป็นไง โอ้ยเริ่มเยอะเริ่มเยอะโอ้ยเริ่มเยอะเริ่มเยอะ นี่ตังรับละส่วนกับ อืมมาเด้ตังรับละส่วนกับ ตังรับละส่วนกับนี่เป็นไง ผมบอกได้คำเดียวดากาโอนี้ถ้าเจอศัตรูเพชรซี่ข้าวเนี่ยโคตรขี้โกงเลย knockback แล้วก็ฟีดไปในเวลาเดียวกัน เอ๋ยมาดิเอ้ยทำ damage ทำ damage ก้อนจะถึงกาโอเฮ้ยโอ้โหนี่มันหมาทั้งทีมเลยปะเนี่ยโอ้โหหมาโคตรเยอะหมาเด้ เอ้ยอย่าไปกลัวมัน อือหือเป็นไง เออหมาดักกูดูกูดูกูอ่ะชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ละเออยิงเออนั่นเอง หมาแมวทื่อต้นไม้ไป เอ๊ะตุ้งเอ้ยมาดิ นี่ผมบอกเลยนะว่ามันค่อนข้างยากพอสมควรนะครับ ถึงจะเห็นว่าเป็นศัตรูประเภทสีขาวธรรมดาทั่วไปนะแต่ว่า damage ของมันเนี่ยเอาเหลืองอยู่นะแล้วก็การโจมตีที่รวดเร็วของมันเนี่ยมันจะทำให้ทีมเราเนี่ยพ่ายแพ้ได้ในไม่ช้าเลยนะครับคุณผู้ชม เอาละโอ้มือกระแทกโต๊ะเลยแม่เจ็บ เอ้ยมาดิช้าช้าเลยอืมช้าช้าช้ามาดิช้าช้าช้าโดนบาล็อกตบอืมบาล็อกตบไข่วะ อืมหมาหมาเออเออเออหนาจะหมดแล้วนะคุณผู้ชม เฮ้ยเมื่อกี้มันมีตัวไหนอีกหรือเปล่า หนาจะหมดแล้วละถ้าเปิดมาเร็วขนาดนี้ไม่นะมีบอดแล้ว เอาละที่เหลือก็แค่จัดการบ้ามันให้สินสาไปเลย เย้ เท่านี้นะครับเราก็จะได้ตัวที่เป็นตัวเงินแล้วก็ตัวทองตัวเงินเนี่ยได้มาทั้งหมดเก้าใบนะครับแล้วก็ตัวทองทั้งหมดสามใบก็จบลงไปแล้วนะครับเพื่อนๆทุกคนสำหรับการตามเก็บตัวทั้ง rare ticket แล้วก็ ticket แบบธรรมดาในอีเวนต์ Deadly Carnival นะมันเหลือเวลาอีกไม่กี่วันเพื่อนๆอย่าลืมไปเล่นกันนะครับผม เอาล่ะคลิปการตามล่าตัวก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับหากเพื่อนๆชอบนะครับเหมือนเดิมฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เข้ามารับชมนะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกันวันก่อน สวัสดีจ้า